เอาละครับสำหรับวันนี้ก็อยู่ในรายการ MY BAS คนเดิมนะ วันนี้ผมก็จะมา สอนวิธีโอนเงินนะครับ ขั้นแรกก็เข้าไปที่โทรศัพท์นะครับ มันจะมีด้วยกันอยู่2วิธีนะครับ กดมาตรงนี้นะครับ มันจะมีด้วยกันอยู่2วิธีนะครับ วิธีแรกนะครับ กด ดอกจัน700กดสี่เหลี่ยมโทรออกครับ เสียงก็อาจจะ ไม่ดีเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าผมเป็นไข้นะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนอยู่ข้างๆก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ พอดีข้างบ้านมีงานครับ กดเข้ามา แล้วก็กดที่ คุณจะเลือกอันไหนครับ ไม่ต้องสนใจมันนะครับ ผมจะเลือกกด1ครับ กดตอบกลับพิมพ์หมายเลขนะครับ1โอนเงิน2โอนให้ด้วย3โอนวัน4โทรกลับนะ9ถัดไปนะครับ ก็กดโอนเงินนะครับ ผมใช้เวลาช้าเกินไปนะครับ ก็ต้องทำให้เร็วๆนิดนึงนะครับ เพราะระบบมันจะไม่เสถียรนะครับ700สี่เหลี่ยมโทรออกนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับ กดไปเลย1ส่งนะครับ กด หมายเลขที่ทุกท่านต้องการโอนให้นะครับ กดส่งนะครับ อันนี้ผมจะใช้เป็นเบอร์ตัวเองนะครับ คุณจะโอนกี่บาทนะครับ ผมก็จะโอนสัก20นะครับ อันนี้เป็นเบอร์ผมเองนะครับ มันก็จะทำไม่ได้นะครับ แต่ทุกท่านลองใส่เบอร์คนอื่นได้นะครับ อันนี้มันเป็นเบอร์ของผมเอง มันจะทำไม่ได้นะครับ ก็ต้องใส่เบอร์ที่ทุกท่านต้องการจะโอนให้นะครับ สำหรับนี้ผมก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ส่วนวิธีที่2ผมก็จะมาสอนใน part ต่อไปนะครับ ก็ต้องติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ